มื้อนี้ พาพี่น้องลงไปเบิ่ง นา อยู่ทางลุ่มพี่น้อง ลงไปเบิ่งนาข้าว โดนๆเทื่อได้กลับมาเบิ่ง มาฮอดแล้วพี่น้องนาข้าว นี่ครับอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้อง โอ้ฮูแง่ ฮูแง่ครับนี่
เขาก็ตามมา
ฮูแง่ฮูแง่ เขาเป็นห่วงเหรอครับ โดนๆเทื่อโจ้ภูพานสิ มาแวะ ลงมาเบิ่งทางลุ่มพี่น้อง นี่ครับ เขาเป็นห่วงแล้วพี่น้อง
พ่อไปทางไหนเมื่อกี้น่ะ
เทิงๆพูนกับปลูกหญ้าไว้อีกครับเทิงๆพูนพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้ควายอีกนะครับ หมองนี้เป็นเถียง เป็นเถียงเป็นสระอยู่หมองนี้นะครับเป็นเถียง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะครับ แดดเริ่มอ่อนแน่แล้วยามมื้อแลง นี่หน่อไม้ครับ จวดเลยพี่น้องจวดเลย หมดหมด หน่อใหญ่ๆ สองสามหน่อก็พอเดี๋ยวนี้พี่น้อง สองสามหน่อก็พอแล้วครับนี่ หน่อเดียวก็พอแล้วครับหน่อสองหน่อก็พอแล้ว นี่ สุดยอดครับนี่หน่อใหญ่เติบนะครับ นี่พี่น้อง โอ้หลายแห้ง หน่อไม้หลายหลายพี่น้องหน่อไม้หลายแห้ง หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้หวานพี่น้องพี่ หน่อไม้หวานกำลังปรุง โอ้ หน่อไม้หวาน หน่อน้อยๆนี่ นี่พี่น้อง หน่อไม้หวาน เรียบร้อย ยุงหลายหลายครับ ยุงหลายยุงหลาย นี่ เอา สุดยอด ครับพี่ นี่พี่น้อง อันนอนน้อยๆนี่เขาก็เอาไว้ก่อนครับ เพื่อรอบหน้า โอ้ เอาโอเคแล้วครับนี่ หน่อไม้หวาน จวดๆครับพี่น้อง นอนยาวๆ นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ หน่อไม้ เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้หวาน
เอาพูดไปก็ได้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว2-3 มื้อฝนเพิ่งตกไปพี่น้องเป็นร่องข้างเป็นร่องน้ำ Hello, good afternoon. แซ่บไหม แซ่บไหม ฮะ แซ่บไหม เป็นตาแซ่บเนาะโอเค สิเป็นเมนูอีหยัง ฝากพี่น้องติดตามคลิปกันด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ